ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ยถาสังการะทานสมิง อุชิตสมิงมหาปเท ปทุมังทัตถะ ชาเยถะ สุจิคันธังมโนรมัง เอวังสังการะ ภูเตสุ อันทภูเต ปุถุชเน อธิโรจติปัญญายะ สัมมาสัมพุทธสาวโก แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ดอกบัวเกิดในกองหยากเยื่อ อันบุคคลทิ้งไว้ริมทางใหญ่ ยังมีกลิ่นหอม เป็นที่รื่นรมใจชั้นใด สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เกิดแล้วในหมู่ปุถุชนผู้มืดบอด อันเป็นประดุจกองหยากเยื่อ ย่อมรุ่งเรืองกว่าปุถุชนเหล่านั้นด้วยปัญญาฉะนั้น เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็เป็น วันพระ กึ่งกลางเดือนแล้ว อากาศก็ค่อนข้างจะ ร้อน ไม่ทราบว่าท่านไปพักผ่อนกันที่ไหนบาง ช่วง วัน <coughs> หยุด เสาร์อาทิตย์หรือว่า วันพระ ลูกๆนักเรียนก็ กำลัง สอบ บางโรงสอบเสร็จแล้ว ก็ บางโรงก็เตรียมที่จะปิดเทอม อย่างของโรงเรียนวัดบ้านสวนกงวิทยาคารนี่ ทราบว่า ก่อนปิดภาคเรียนก็ทางโรงเรียนจะนำนักเรียนไป ทัศนศึกษาหรือไปเที่ยว <laughs> ปีนี้น่าจะไปกันเที่ยวที่สงขลา ไปริมทะเล ถ้าพูดถึงทะเลภาคใต้เรานี่มีทั้งสองฝั่งนะท่านผู้ฟัง ฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามัน แต่ก็ต้องยอมรับว่า ฝั่งอ่าวไทยที่จังหวัดพัทลุงที่สถานีวิทยุเราอยู่นี่ ถ้าพูดถึงความงามเราอาจจะสู้ฝั่งอันดามันไม่ได้ แต่ถ้าพูดถึง อากาศ หรือว่าการทำมาหากิน ฝั่งนี้ก็ ถือว่าเป็น ทรัพยากรที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากทีเดียว นะ เอาแต่เดี๋ยวพูดถึงฝั่งอันดามันมีจังหวัดหนึ่งนะของภาคใต้ที่ว่า ติดอันดับโลกเลย นะเคยขึ้นถึงอันดับหนึ่งของโลกนะแหล่งท่องเที่ยวที่ว่า คนทั่วโลกอยากมาที่สุด ก็คือจังหวัดภูเก็ต <laughs> มีบรรยากาศดีดีมาก หลายคน อยากจะโยคนต่างชาติบาง หลายหลายคนไม่ใช่บางคนมาโยแล้วไม่อยากกลับประเทศ บางคนก็แต่งงานกับ ผู้หญิงคนไทย จดทะเบียนสมรสแล้วก็สามารถ ซื้อบ้าน ปลูกบ้าน หรือมีวัตถุสิ่งของต่างๆมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของ <coughs> ที่ดิน แต่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ <laughs> เอาข้อดีก่อน ข้อดีก็คือทำให้ เรามีเสรีภาพ ใน ชีวิตมากขึ้นคือมนุษย์นี่สามารถที่จะ เรียกว่าสื่อสารติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของทางเศรษฐกิจธุรกิจ หรือเรื่องของ สัมพันธภาพทางการเมือง นั่น ที่เรียกว่า มิตรไมตรีดีต่อกันทั่วโลก แต่ข้อเสียมีเหมือนกันถ้าเกิดว่า คนต่างชาติที่มาอยู่แล้วเป็นคนไม่ดี <laughs> เหมือนข้าวก่อนหน้านี้ท่านกวางกุ้งได้รับทราบแล้วที่เกิดขึ้นที่วิลล่า รูริมหาดยามู ที่ว่ามีฝรั่งคนหนึ่งไปทำร้ายแพทย์หญิง แล้วก็มีชาวบ้านออกมา เรียกร้องขับไล่ให้ออกไปจากประเทศไทย แล้วพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่า บ้าน หรือว่า ก็เรียกอะไรบันไดหน้าวิลล่าของฝรั่งคนนั้น รุกล้ำพื้นที่สาธารณะเข้ามานะ นอกจากพื้นที่รุกล้ำแล้ว พฤติกรรมของฝรั่งรายนี้ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ แต่ไม่ได้มองว่าคนต่างชาติหรือฝรั่ง ทั้งหมดเป็นคนไม่ดีนะ เป็นเพียงบางคนนะและก็ส่วนน้อย อย่างฝรั่งคนนี้นี่ทำร้าย แพทย์หญิงนั่น แล้วก็อ้าง อ้างว่า เดินสะดุดเหรอ <laughs> เออเนี่ย แต่มันเป็นธรรมดาของโลก ไม่ว่าคนเอเชียคนยุโรป คำว่ามนุษย์นั้นมี ทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไป นะ ก็เราทำความดีมากว่าความไม่ดีถึงว่าตัวเราเองเนี่ยนะโดยเฉพาะวันนี้วันพระ คิดดีพูดดีทำดี <laughs> นะ สวัสดีตอนเช้าๆกันภาษาอังกฤษว่า Good morning กัน <laughs> เนี่ยทำจิตใจสบาย นะ อยู่ในสวนปลูกต้นไม้ก็ให้สบายใจ นี่ดูนี่นี่ผลไม้ บางอย่างก็เริ่มนะ เรียนเริ่มปลูกดอกแล้วไหม <laughs> หน่วยเต้าแล้วก็นุ่มตกวัดนี่ เวลาทุกแล้วยุ่มยุ่มเต้าลูกแมวใหญ่ <laughs> ก็ทำหน้าที่กัน ตามที่ เห็นว่าเหมาะสม เอาพอพูดถึงหน้าที่ ในสังคมเราเนี่ยมี เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติภาพสันติสุข ก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับตำรวจเหมือนกัน เรื่องของยศเรื่องของตำแหน่ง มีบิ๊กคนหนึ่งนะเจอยอว่าจอจานนั่นนะ เป็นเป็นคนที่ว่า คนภาคใต้เขาก็ รักแกมากเลย แต่ตอนนี้ทราบว่าตามข่าว เห็นมี กระแส ในทางไม่ดีแต่ไรนะ พยายามจะถูกสกัดกั้นไม่ให้ขึ้นเป็น ตำแหน่งสูงสุดในหน้าที่ ที่รับราชการนะนะ <laughs> แต่ว่าถ้าพูดถึงตำรวจนี่ เราก็ทราบมานานแล้วว่าหน้าที่ของตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ หรือปกป้องประชาชนให้อยู่รอดปลอดภัยมีความสุข มีความสบายในการใช้ชีวิต แต่บางครั้งตำรวจก็ก็คือคนเรานะ คนทั่วไปเหมือนที่ยกตัวอย่างฝรั่งเล็กเดียว มีทั้งดีทั้งไม่ดี ตำรวจก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีทุกวงการทั้งกว้าง แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าใช่ไหมเราก็เห็นข่าว มีทั้งดีทั้งไม่ดีบางทีก็เกิดเรื่องเสียหายขึ้น ทุกยุคทุกสมัย ข้าราชการครู ทหาร หรือว่าหน่วยงานต่างๆนักการเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองนี่อาจจะโดนมาก็เพื่อน ตกสังคมตรวจสอบจับจองมาก็เพื่อนนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือระดับประเทศ นี่ตำรวจก็เหมือนกัน ซึ่งจริงๆตำรวจนั้นมีหน้าที่มากกว่าที่เรารู้สองสามอย่างใช่ไหม นอกจากจับผู้ร้ายแล้ว นอกจาก ทำหน้าที่จราจรแล้ว ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะบางท่านน่าจะทราบนี่โดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นตำรวจ หรือมีญาติเป็นตำรวจ <laughs> ประการแรกนี่รักษาความปลอดภัยพระมหากษัตริย์พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้แทนพระองค์หรือว่า พระราชาที่มาจากต่างประเทศพระราชอาคันตุกะนี่ นี่ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเหมือนกัน ที่ต้องดูแล แล้วก็ หน้าที่สำคัญที่ ถือว่าอาจจะสำคัญที่สุดก็ได้ในการ ปฏิบัติการตามประมวลกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็น คดี อะไรต่างๆนี่โดยเฉพาะคดีอาญา ถ้าเกิดเหตุเรื่องราว ที่ มีผู้ก่อการร้ายได้ก็ต้องป้องกันและปราบปราม ผู้กระทำความผิด รักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนให้มีความมั่นคง แล้วก็ บางครั้ง เมื่อเกิดเรื่องเกิดราวตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวน <laughs> ในขณะเดียวกันนี่ตำรวจก็สามารถช่วย พัฒนาประเทศในด้านอื่นได้เพราะ คนที่สอบเข้าตำรวจส่วนมากเป็นคนเก่งนะ บางครั้งความสามารถก็มีมีหลายหลายด้าน เราเช่นได้ว่าตำรวจบางท่านนี่ท่าน สามารถ เป็น ศาสนาพิธีกรก็ได้ เป็นนักกีฬาก็ได้ สร้างชื่อเสียงประเทศก็มี เป็นนักร้องก็มี <laughs> อ่าเนี่ยเพราะก็คือคนที่มีความสามารถที่อยู่ในชุดเครื่องแบบตำรวจ นะ เนี่ย ท่านก็เลยทำหน้าที่ ให้มีประสิทธิภาพ ส่วนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็บางอย่างเราก็ต้อง ต้องทำใจยอมรับนะ ตกใจบ้างไม่ตกใจบ้าง เหมือนว่าคนไทยมีทรัพยากรดีๆไม่ว่าเรื่องของสัตว์เรื่องของ ต้นไม้เรื่องของ ธรรมชาติ อย่างว่า บางทีคนต่างชาติมาอยู่ในประเทศไทยเรานี่ก็อาจจะรักเฉพาะ ทรัพยากรทางธรรมชาติ หรือรักสัตว์บางบางสิ่งบางอย่างบางตัว เหมือน ข้าวฝรั่งนั้นที่ว่า รักช้างเลี้ยงช้าง <laughs> แต่บางทีก็ไม่รักคนไทย <laughs> อ่านั่นเนี่ย มันมีอยู่พี่นะ หลักการของพระพุทธศาสนาบอกว่าการที่เราจะอยู่ดีมีสุข คือไม่เบียดเบียนตน ไม่ทำตนให้เดือดร้อนโดยการรักษาศีลเบื้องต้นคือศีลห้า และก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำคนอื่นเดือดร้อน ละความชั่วทั้งปวง ทำความดีแล้วก็ชำระจิตของตนให้ผ่องผ่องแผ้ว สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานัสสนัง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะที่ผ่านมา สอนแบบนี้ นะ ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่น นี่ทำทำได้อย่างนี้ชื่อถือว่า เรามีจิตใจที่สูง เป็นจิตใจของมนุษย์ ละอายชั่วกลัวบาป หรือว่ามีอิริโอตปะ เนี่ยเดี๋ยวไปไหนก็บายใจ มีผู้คนยกย่องสรรเสริญในคุณงามความดีเพราะเรา ประพฤติดี สมตาม จริยวัตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเพียบพร้อมไปด้วยวิชาและจรณะ วิชาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยความรู้คู่คุณธรรม เนี่ยนับได้ว่าเป็นคนที่ ประเสริฐ ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย คิดดีพูดดีทำดีเนี่ย เรียนดีประพฤติดี ศึกษาดี นี่ก็ก้าวหลักการของ ธรรมะทั้งเพเลย จริงๆแล้วเรื่องของ ความประเสริฐหรือการประสบความสำเร็จในชีวิตนี่ ให้เราพึ่งตัวเองให้มากกว่าพึ่งสิ่งอื่นสิ่งอื่นภายนอก แต่คนที่ไม่เข้าใจหลักการทางพุทธศาสนานี่บางที ต้องการพึ่งพาศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ในทางศาสนาอย่างเดียว โดยไม่ค่อยลงมือปฏิบัติเราจึงเห็นว่า หลายๆวัดหลายๆที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นมากมาย แล้วคนที่ ต้องการความสำเร็จง่ายๆก็ไปอ้อนวอนไปขอ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้เหมือนกันว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงมีตนเป็นที่พึ่งเถิด อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย จงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิด อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย นี่ก็ตรัสเอาไว้ในจักรวัติสูตรเหมือนกันนะกันตสูตรก็มี หรือว่ามหาปริพานสูตรก็ตรัสเอาไว้ หรือว่าท่านทั้งหลายจงดำเนินไปตามทางนั้น ทางที่พระพุทธเจ้าให้เดินก็คือมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ คือมีความคิดมีความดำริที่ถูกต้องที่ชอบ สัมมาวาจา การพูดจาที่ถูกต้อง พูดดีพูดมีประโยชน์พูดอ่อนหวานสมานสามัคคีพูดคำจริง เนี่ย สัมมากัมมันตะทำการงานที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่คอร์รัปชันไม่คดโกง สัมมา วายามา มีความเพียรพยายามที่ถูกต้อง ความเพียรที่ถูกต้องคือเพียรในในสี่ประการ ระวัง เมื่อบาปเกิดขึ้น บาปไรเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ละ ให้มัน เบาบางลงไป แล้วก็สร้างกุศลความดีให้มีขึ้นในตน จากนั้นรักษาความดีนั้นเอาไว้ให้ได้ นี่เรียกว่าความเพียร ที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ สัมมาสติ คือการระลึก ชอบระลึกถูกต้อง ระลึกชอบระลึกถูกต้องคือระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ระลึกถึง หลักการปฏิบัติธรรม ในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ แล้วก็สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ จิตใจต้องมั่นคงแน่วแน่ จิตใจ จดจ่อในคุณงามความดีในธรรม นี่ทำได้อย่างนี้ มารก็จะตามเราไม่ทัน มารก็คือกิเลส <laughs> กิเลสคือตัวที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ สังเกตเลยเวลาเรามีความทุกข์ท่านผู้ฟัง มันจะมีความเจ็บ ทุกข์นี้หลักๆสองอย่างนะทุกข์กายกับทุกข์ใจ ทุกข์กายอย่างเช่นว่าเราเจ็บป่วย เราเกิดอุบัติเหตุ สังเกตได้เวลาเราเจ็บป่วยนี่ เจ็บตรงไหนใช่ไหม เจ็บแขนเจ็บขาเจ็บตรงเจ็บส่วนไหนของร่างกายนี่มันเหมือนกับว่าถูกลูกศรทิ่มแทง เนี่ยนั่นก็คือความทุกข์ ความเจ็บใจก็มีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ความเจ็บใจนี่มัน มันอาจจะ ทุกข์ได้ยาวนานกว่าความเจ็บกาย นะแล้วก็มันทุกข์ได้เรื่อยๆ ไม่มีแผล <laughs> เนี่ยมันทรมานมันร้อนรุ่ม แล้วก็มันสั่งสมอยู่ใน จิตใจที่เป็นอาสวะหรือกิเลส พระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงให้เรารู้เท่าทัน ตรัสอยู่เสมอว่าคนที่รู้เท่าทันกิเลส ละกิเลสนี่ ก็ จะมี ความสุขทางกายทางใจ อย่างที่ตรัสว่าดูก่อนคฤหบดี เราผู้ตถาคตไม่กล่าวความได้สิ่งที่สัตว์ปรารถนา รักใคร่เจริญใจ ทั้งสี่นี้คืออายุ ผิวพรรณ ยศสุขสวรรค์ ด้วยการร้องขอหรือวิงวอน ถ้าจักได้เพราะความวิงวอนแล้วโลกนี้ก็คือก็คงจะไม่เสื่อม คือหมายความว่าถ้าข้อกันได้นี่หมายความว่า ไม่มีคนผิดหวังในโลก มันเรียกว่าเบอร์ออกอะไรกันก่อน <laughs> นะ เรียกว่านี่ได้รับนิมนต์ไป สวดมนต์ที่ ที่บ้านตรงนั้นก็เรียกอะไรกอปอ ก่อนถึงวัดปากสะตรงนั้น โยมจะเด็ดนาโปแกนี่นิมนต์ไป ไปสวดมนต์ในป่าต้นไม้ร่มรื่นสวยงาม แล้วก็ก็ว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนบรรพบุรุษ ที่ท่านได้ปกบ้านปกเมืองในสมัยสงครามเก้าทัพ เนี่ย บางคนเห็นต้นไม้ใหญ่แล้วนึกถึงเหล็กเรียกว่า แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าการจะได้มงคลการจะได้โชคลาภนั้นไม่ใช่เพราะการข้อ แต่ได้เพราะการลงมือกระทำ เนี่ย ตนเป็นที่พึ่งของตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เพราะบุคคลที่ฝึกตนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้โดยยาก นี่พระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น และก็ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่เป็นของเจ้าบ่ตนเจ้าบ่คน คนอื่นจะทำผู้อื่นให้หมดจดบริสุทธิ์ไม่ได้ เราจะไปช่วยคนอื่นให้จิตใจบริสุทธิ์ไม่ได้หรอก ถ้าเขาไม่คิดดีไม่พูดดีไม่ทำดี ในขณะเดียวกันเราเองก็ ถ้าไม่พูดดีไม่คิดดีไม่ทำดี ต่อมีผู้วิเศษก็จะมาเสกให้เราบริสุทธิ์ไม่ได้ นี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นของเฉพาะตน นะ จึงไม่ควรจะเปิดควันสร้างวิมานในอากาศ นะ ไม่ว่าเราจะบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์สักเท่าใดก็ตามแต่ถ้าเกิดเราไม่ลงมือปฏิบัติ ผลดีก็ไม่เกิดขึ้น นะ ถ้าต้องการให้ตนเองมีความเจริญก็ต้องลงมือทำ และก็มีที่พึ่งไปตลอด พึ่งผู้อื่นนี่พึ่งได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อเขาอยู่แก่ๆ แต่ถ้าพึ่งตนนี่พึ่งได้ตลอดไป ต่อให้เราร่างกายไม่แข็งแรงแล้วถึง เวลาเฒ่าจะแร่แก่จะราแล้วแต่ถ้าเราฝึกให้มีตนเป็นที่พึ่งตั้งแต่ตอน อย่างนุ่มหรือตอนที่มีกำลังดี ต่อไปเราจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง นะ ฉะนั้นเวลาเชื่อนี่ควร เชื่อให้ถูกต้อง พระพุทธเจ้าเตือนนักเตือนหน้าเรื่องของความเชื่อนี่ อย่างที่เคยตรัสกับชาวกาลามาว่า ดูก่อนชาวกาลามะทั้งหลาย พวกท่านอย่าได้เชื่อถือ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าพวกท่านจงเชื่อถือนะ ครั้งแรกพระองค์นี้ ให้เขา ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใจก่อน พวกท่านอย่าได้อย่าได้ถือความเชื่อ โดยฟังตามกันมา บางทีสิ่งที่เขาเล่ามาอาจจะผิดก็ได้ โดยถือสืบต่อกันมา หรือโดยข่าวเล่าลือ หรือโดยอ้างตำรา หรือโดยนึกเดาเอาเอง <laughs> หรือโดยการคาดคะเน หรือโดยการตรึกตรองตามอาการ หรือโดยชอบใจว่าต้องตาม ถูกต้องตรงกับลัทธิของตน หรือว่าคนพูดนั้นมีความน่าเชื่อถือ หรือ คิดว่าท่านนี้เป็นครูอาจารย์ของเรา ดูก่อนชาวกาลามะทั้งหลาย เมื่อใดท่านรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้ เป็นอกุศล มีโทษ นักปราชญ์ติเตียน เมื่อทำเข้าแล้วย่อมเกิดแต่โทษไม่มีประโยชน์และเป็นทุกข์ ท่านควรเข้าถึงธรรมเหล่านั้นอยู่ หมายความว่าโรเท้าท่าน รวมความว่าคำสอนในทางพระพุทธศาสนาในการที่เราจะเชื่ออะไรลงไปท่านว่า พระพุทธเจ้าว่าอย่าเชื่อด้วยความงมงาย คืออธิโมกศรัทธา น้อมใจเชื่อ แต่ควรเชื่ออย่างมีเหตุผล ศรัทธาญาณสัมปยุต ศรัทธาญาณสัมปยุตหมายความว่าเชื่อด้วยปัญญาที่ มีเหตุผล ศรัทธาเน้นดีแต่ว่าต้องมีเหตุผลปัญญากำกับ แล้วอีกอย่างนี้ข้อดีของพระพุทธศาสนาคือให้อิสระในการคิด <laughs> นะให้เสรีภาพในการไตร่ตรองพิจารณา ศาสนาพุทธเรานี่ไม่บังคับให้ทำโน่นให้ทำนี่ให้เชื่อ อันนี้อย่างที่ท่านผู้ฟังสมาทานศีลนี่ก็ไม่ได้บังคับ แต่ถ้าท่านทำได้เนี่ยท่านจะมีความสุขมีความเจริญ อายุยืน หรือว่า สีลินะสุขติงยันติสีลินะโภคสัมปทาสีลินะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นั่นเนี่ยไม่ใช่เป็นการบังคับ แต่ว่าใครทำใครได้ เนี่ย ทุกอย่างเป็นไปโดยเหตุและผล ตามเหตุปัจจัยอย่างที่เขาบอกไว้ เนี่ยเมื่อช่วงนี้ดอกม่วงเริ่มมากแล้วเรื่องคิดเลย บิณฑบาตไส้น่องกว่าผ้าหรือว่าเทวัดเวลาโยมมาทำบุญนี่ <laughs> จะมีลูกม่วงม่วงสุกกันอยู่นี่มาก เนี่ยเหมือนกับการเรา กินหรือรับประทานลูกม่วง ถ้าเรากินลูกม่วงเบา จิ้มก็เดี๋ยวน้ำปลาหวาน จิ้มเกลือจิ้มเกลือจิ้มน้ำปลานี่ มันจะมีความร่อยแบบเปรี้ยวๆกรอบๆใช่ไหม อ่า แต่ถ้าเกิดเรากินลูกม่วงสุกนี่ มันจะมีความง่อมความหวานความหนุ่ม นี่ รู้ได้เฉพาะตน <laughs> แต่บางที่ เราเห็นคนอื่นผู้อื่นกินลูกม่วงเปรี้ยวๆเราก็น้ำลายไหลเหมือนกัน เขารับรู้ได้เพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการกิน แต่ใจที่เราไปกิน ไอ้ก็ไปไหนกินไอ้ไอ้หมาเละเละไอ้แมวเละ ใช่มันไม่มีน้ำลายไหลอ่ะ เพราะจิตมันไม่ปรุงแต่ง มันอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการกินลูกม่วงมาก่อน เนี่ยทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล นะ พระพุทธศาสนานี่สอนดีมากเนี่ย ถ้าเราทำได้อย่างนี้เราจะเชื่อเหตุเชื่อผลแล้วก็เชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อของการกระทำ ว่าทำดี ได้ไปสวรรค์ทำชั่วตกนรก พ้นดีพ้นชั่วไปนิพพาน ส่วนฤกษ์ยามนั้น ทำอะไรไม่ได้การกระทำของเรานี่สำคัญว่า อันนี้มีพุทธภาษิตรองรับนะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นักขัตตังปฏิมาเนนตัง อัตโถภาลังอุปัชคา อัตโถอัตสะนักขัตตัง กิงกริสันติตารกา แปลว่าประโยชน์ยอมลงเลยคนพาล คนพาลหรือคนโง่นี่มัวแต่ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ห้าเริกอยู่ ห้าเริกมัวห้าเริกอยู่ แต่ประโยชน์นั้นจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อคนที่มีปัญญา ผู้ต้องการประโยชน์ก็รีบทำประโยชน์ ดวงดาวบนดวงควายทำอะไรได้ <laughs> เหมือนกับพระพุทธเจ้าตาท้ายเลย ยกตัวอย่างช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหม ท่านผู้ฟังไปซื้อน้ำแข็งมานี่ ในการ ดื่มรับประทาน หรือว่าใส่ ผลไม้ใส่น้ำหวาน ถ้าซื้อมาแล้วเอามาตั้งไว้ รอหรือรอย่ามอยู่ แทนที่จะเป็นน้ำแข็งก็เป็นการคว้าน้ำเหลว ไม่ได้น้ำแข็งเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจมันมีเหตุมีผล เพราะฉะนั้น เราต้องทำเหตุทำผลนี่ให้ดีในทางที่ดีคือ ประพฤติสุจริต เราจะได้สิ่งที่ดีเข้ามานะ พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุเหมือนกันว่าภิกษุทั้งหลายสัตว์ประพฤติสุจริต เวลาใด นะ คือหมายความว่าประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ในเวลาเช้า เช้านั้นก็เป็นเช้าที่ดี ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจในเวลาเที่ยง เที่ยงนั้นก็เป็นเที่ยงที่ดี ประพฤติชอบทางกายวาจาใจสุจริต ในเวลาเย็น เวลาเย็นนั้นก็เป็นเย็นที่ดี นี่แต่ว่า แม้แต่การดูแลสุขภาพร่างกาย ก็ไม่ต้องคอยฤกษ์ <laughs> ถ้าเล็บยาวแล้วก็ตัด ไม่ต้องปล่อยให้มันยาวแล้วก็สกปรก ผมยาวก็ตัด เนื้อตัวสกปรกก็อาบน้ำให้สะอาด ไม่ต้องคอยฤกษ์ <laughs> บางคนชอบ แรงเป็นตลกว่าเช้าเช้าอากาศเย็นฤกษ์ไม่ดี ให้ ให้ฤกษ์ดีก่อนก่อยอาบน้ำ น้ำจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้อยู่ที่ว่า พระเจริญพุทธมนต์หรือเสกหรือไม่ แต่น้ำศักดิ์สิทธิ์มันขึ้นอยู่กับจิตที่มี การกระทำถูกต้อง คือศีลสมาธิปัญญา นะเพราะถ้าน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แสดงว่า ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว กุ้งอ้อยปูปลาที่อยู่ในแม่น้ำ สัตว์น้ำทั้งหลายนี่ ก็ไม่ต้องถูกจับไปฆ่าไปแกง เพราะเป็นปลาศักดิ์สิทธิ์ <laughs> นี่มีเรื่องนี้ มีพราหมณ์เคยไปคุยกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันว่าข้าแต่พระโคดม เพราะแม่น้ำพาโอกาอันโลกนับถือ อันคนส่วนมากถือว่าเป็น น้ำที่ ลอยบาปได้ คนทำบาปแล้วมาอาบน้ำชำระบาปได้ พระพุทธเจ้าก็เลย ตรัสว่า คนพาลนี่ทำกรรมดำหรือกรรมชั่ว แล้วไปอาบน้ำ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำอธิกาแม่น้ำกายาที่อินเดียนะมั้ง แม่น้ำสรัสตีแม่น้ำ ปักกายา หรือแม่น้ำพาอุ้มตี อาบอยู่เป็นประจำทุกเช้าเย็น ก็ไม่สามารถทำกรรม ที่เคยทำชั่วช้ามาให้บริสุทธิ์ได้ เพราะมันไม่เกี่ยวกัน แต่ถ้าใครทำจิตให้สะอาดโดยการไม่ เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น รักษาศีล คนนั้นก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ เรายกตัวอย่างง่ายๆว่าบาปกรรมที่เกิดขึ้น ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วกบเต่านาคจระเข้สัตว์น้ำทั้งปวงก็ได้เปรตสวรรค์ทั้งหมดเลย ไม่ต้องมา เป็นสัตว์เดรัจฉาน น้ำจึงเป็นสิ่งกลางๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้น้ำก็จ่ายให้เป็นประโยชน์โดยการ จ่ายเป็นการตั้งสัจจะก็ได้ที่ก็เอาน้ำเป็นสัจจะในการทำ พิธีกรรมต่างๆนั้นใช้ได้ หรือปัจจุบันนี้เราจะเอาน้ำมา เวลาทำบุญมีการกรวดน้ำให้น้ำเป็นตัวกลางสื่อทางจิตวิญญาณ ในการเป็นพยานของความดีนั่นได้ลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ใช่ว่าคิดว่าน้ำนั้นศักดิ์สิทธิ์ให้พ้นตามที่เราต้องการไม่ใช่ อันนี้ถ้ารู้กัน ศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาของปัญญาและก็เป็นเหตุเป็นผล เอาละเวลาของรายการก็ มาถึงช่วงท้ายแล้ว ก็แต่ละไล่ในมีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็สิ่งนั้นจงพลัน ประสบความสำเร็จ ก็ท่านมีฤกษ์งามยามดีเป็นที่สวัสดิ์พิพัฒนมงคลเจริญมรรคผลสำเร็จผลที่ดีในการทำหน้าที่การงาน คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิบัติธรสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้ง วันพระหน้าเจริญพร
การเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏฏะสงสารอันปลดปลง
ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า